จริง ๆ แล้วสิ่งที่เป็นสุดยอดของยาพิษคือความคิดของเราเอง เรารู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ดีอ่ะแต่ก็เราเนี่ยเราก็ยังทำนะเพราะว่าเราเชื่อความคิดของเรา ทีนี้แล้วเราจะฝึกยังไงให้เราไม่เชื่อความคิด แต่ความคิดที่ดีเราก็ควรจะเชื่อ เราต้องดูก่อนว่าสิ่งนั้นมันดีหรือไม่ดี แล้วเราก็เลือก แล้วเราจะเพิ่มตัวเลือกให้เราได้ยังไง ประการที่หนึ่งเลยครับ ผมอยากจะบอกว่า คนเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตอนไหน เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ผิด หรือเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ถูกหรืออะไรทั้งนั้น เราเปลี่ยนแปลงเมื่อความเจ็บปวดมากพอแค่นั้นเลยครับ มันมีอยู่แค่นั้น ผมจะทำอะไรบ้าๆมาหลายอย่างนะ หลายคนอาจจะไม่รู้ เล่าให้ฟัง ผมอดอาหาร 21 วันติดกัน ผมอดทั้งข้าวและน้ำ ทั้งข้าวและน้ำครับ 7 วันติดกัน ผมอดข้าว 10 วันไปวิ่ง 10 กิโลภายใน 1 ชั่วโมง ที่เพิ่งผ่านมาผมก็อดข้าวไป 17 วัน เราต้องหาความเจ็บปวดให้มากพอว่าตกลงเป้าหมายของเราเนี่ย สิ่งที่เราเจ็บปวดที่สุดมันคืออะไร พอดีผมเจ็บปวดว่าเวลาผมสัญญากับคนอื่นไว้แล้วว่าผมจะต้องทำให้ได้ก็ต้องทำให้ได้ เป้าหมายเราเนี่ยต้องชัด ยิ่งเป้าหมายเราชัด เราจะยิ่งได้ในสิ่งที่ต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูว่าความเจ็บปวดที่สุดของเราอยู่ตรงไหน พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราก็อยู่ตรงนั้น เล่าทั้งหมดเนี่ยเพราะจะบอกว่าผมแค่ฝึกเอาชนะใจตัวเองครับพอเราฝึกชนะใจเรื่องเล็ก ๆ เรื่องใหญ่ ๆ มันจะง่ายขึ้น ถ้าอยากชนะใจตัวเองเก่งขึ้นนะ เราฝึกวันละนิดครับ เพราะการเปลี่ยนชีวิตควรเปลี่ยนวันละนิดแต่เปลี่ยนทุกวัน